มึงไปไหนอ่ะมึงไปไหนแล้วมึงวนเพื่อไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ลมแสงไฟในเมืองไงเพื่อน
จริงๆแล้วแบบ ไบกงไบเกอร์กินไฟในชมวิวอ่ะ
ยะชะชะ อยู่บ้านทั้ง
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนลืมเลย
คืน
มาแล้ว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 
จุก มันอยู่กันลืมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูมาแก้งานไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยงานเดี๋ยวให้พวกเกิดกูเกิดกันนั่นแหละ
กูมาแก้งานไอ้สัตว์
แม่งยกไปแม่งยกไปเอาหมดเลยข้าวของเครื่องใช้แม่งก็เอา ไอ้สันดานจึงเดินวนและวนเวียนจนสับสนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยเดินขึ้นไปข้างบนขึ้นไปเปิดตู้เซฟเอาเงินก็ยังไม่ให้เราก็ลองมานับดูมันก็อยู่ครบฉันจึงตัดสินใจเปิดใต้ที่นอนพอฉันมีมังกรที่ฉันซ่อนไว้พอฉัน
ลบเกม
ไม่ได้เก่ง
เปิดแล้วไม่
ก็มาดิครับ
ไม่ได้เก่ง
ต้อง
ก็มาดิครับ
ไม่ได้เก่ง
ตกใจ
ก็มาดิครับ
ไม่ได้เก่ง
ฉันซ่อนมันไว้ใต้
ก็มาดิ
ไม่ได้เก่ง
ที่นอนมันเอาบองกัญชาฉันไป
ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง
ก็มาดิ
อุตส่าห์เอาไว้ใต้ที่นอนจิตใจมึงทำด้วยอะไร
อุตส่าห์จะไว้ใต้ที่นอน แล้ว
เฮ้ยโดนล้มโดนล้ม
ขนาดเอาไว้ใต้ที่นอน
สวย สวยมวยเดอะล็อก
สวยสวย
ทำไมไม่ซื้อเอามาเอาของกูไปทำไม
ดีมากมวยเดอะล็อกดีจัด โค้ดไลน์โค้ดไลน์โค้ดไลน์แลนดี้ออตุน
สาวไว้ใต้ที่นอนมึงเสือกมาเอาของกูไปพอยิงนึกก็ยิงแค้นมันก็ยิงโมโหไม่ใช่ของใหญ่โตมึงยังเอาไปรถยนต์รถเก๋งมึงไม่เอาไปมึงมาเอาเฮียอะไรโจกัญชา
โค้ดไลน์สวยสวยเดอะล็อกสวย โกนี่โกนี่โก เรียบร้อยเสียเมลอนไปหนึ่งนายครับจังหวะนี้
กูจะไปแจ้งตำรวจกูกลัวโดนจับเพราะยังมีของ
จังหวะเอ็ม ซีกับยังกี้เสียเมลอนไปหนึ่งนาย
ไปเลย
ที่กูซ่อนไว้
ไปดิไอ้เหี้ยไม่ได้เก่ง
สวยจะเก็บอีกหนึ่งจะเก็บอีกหนึ่ง
มาดิมา
งานจะล่วงแล้ว
จะเก็บอีกหนึ่ง
ดิไอ้ลุมเอาเบาเอาเบา
ตอนที่อยู่ใต้
เออมึงมึง
เอาเบาบัดออก
ก็มาดิก็มา
มึงไม่ใช่
บัดออก
ไม่มึงไม่ใช่ศัตรูที่คู่ควร
ดิครับก็มาดิ
ต้องเก็บเงินซื้อใหม
กับกูใช่ไหมไม่ต้องมาต่อยกูหรอกจริง่
ข้าวของเครื่องใช้ไว้ทีหลัง
เฮ้ยล่วงหนึ่งล่วงสามล่วงสาม
ที่วงทีวีไม่ต้องดู
ศัตรูไม่คู่ควรไม่ควรมายุ่งกับกูเว้ยจริง
แต่กูอยากรู้ใครเอาไป
กูไม่อยากจะต่อยพวกมึงเท่าไหร่แล้วไอ้พวกยังกี้
ขโมยอย่างอื่นไม่เคยว่าแต่เอาโจกัญชากูไปทำไม
เฮ้ยล่วงสองแล้ว
โอ้โหมึงดูนะมึงดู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 เดอะล็อกต่อยดิมึงดูเดอะล็อกต่อยดิ
ฮะ มึงเอาไปทำไม
ดูเดอะล็อกต่อยดิเขาอยากกลับไปแบบป้องกันแชมป์
เอาโจกัญชากูไปทำไม
ดับเบิลยู ดับเบิลยูอี
มันเอาบองกัญชา
อ่ะ
อย่าหนี
เฮียอะไรล่ะ
หนีทำไมหนีทำไม
เฮ้ยกันไหนกันไหนกันไหน
ไอ้ทำเฮียอะไร
หนีทำไมตาย
ตายตายเลยกูเอง
อะไร ขนาดเอา
ตายตาย
ใต้ที่นอน
ตาย
มาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิ
ตาย ตาย
เอามาเอาของกูไปทำไม สาวไว้ใต้ที่นอนมึงเสือกมาเอาของกู
อย่าอย่าแย่งกันไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งเปล่า
มาดิ
ไป
หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่า
มาดิหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเปล่า
มันต้องหนึ่ง
อยู่แล้ว
หนึ่งหนึ่งเปล่า
อยู่แล้วมึงเหลือคนเดียวไอ้
หนึ่งหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ได้
เหี้ย
แล้วหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
เก่ง
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยไม่ได้เก่ง
เฮีย กูถีบเข้าไอ้อะกูถีบเข้าเข่าอ่ะเมื่อกี้กูถีบเข้าเข่าอ่ะ
บอกกับซื้อเด็กก่อนครับอันนึง
แม่งเอ้ย
จำนวนเพิ่มแต่ฝีมือไม่เพิ่ม
มาลุมมาลุมโคพิงสามตัวถ้าโคพิงไม่ตายแล้วโหหล่อเลยอ่ะจริง ลุมโคพิงสามตัว
นี่เพื่อนกูยังมาไม่ครบปะเนี่ยนี่เพื่อนกูยังมาไม่ครบปะเนี่ย คาอูอ่ะรู้จักว่าคาอูอ่ะ
แบบงงๆอ่ะกำลังแบบขัดสีขัดสีขัดสีมอไซค์อยู่อ่ะ เจอกูขัดหน้าไปอ่ะงงเลยอ่ะ แชทได้ยินเสียงกูพิงมามึงยืนทำพี่อะไร มึงยืนทำพี่อะไร ได้ยินเสียงกูพิงมาตอนแกโดนลุมอ่ะ มึงยืนทำพี่อะไร กูพิง
ไอ้ก๊อตปะเนี่ย เดี๋ยวครับ
ระวังจับไปโดนเลือดชั่วนะครับพวกเสื้อขาวเลือดชั่ว
เขาด่าพวกนั้น ด่าพวกนั้นก็บ้าแล้ว
จำได้จำได้ ตอนแรกมึงใส่สูทสีขาวนี่
สี่แปดหนึ่งค่ะ
คนไหนชุบผมอ่ะ คนไหนอ่ะหนึ่งจุดหนึ่ง
ไปหรือเปล่าวะ
จ่ายแล้วเลย
ไอ้เราล้มกี่คนวะใครล้มมาเมื่อกี้ใครล้มยกมือมาเลยยกมือไปเลยใครล้มยกมือไปเลย
ที่กูคอมึงแปดหมื่นอ่ะ
เจ๊บอยล้มชัวร์ทันดีอย่างเงี้ย
ไม่ล้มไม่ล้มกูไม่ล้มกูไม่ล้ม
ไม่ใช่
ใครล้มวะ
ไม่ใช่
อ๋อทางนั้นเป็นคนเป็นคนบ้านเดียวกันนะทางนั้นนะ เอ้ยผมพี่ผมไพร่นะ
ดี เอ็กซ์ ไหมครับ
ไม่มีครับมี
มีกี่อันเลย
นครนะนคร
มีสามอันครับ
นครสวรรค์
เลยครับเลขหนึ่งร้อย
กูพิงไฟอย่างแข็งอ่ะสามตัวกูพิงไม่ลงอ่ะ
เอากี่อันนะคะ
สามอันเลยครับ
กระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งร้อยครับ หมอเลขเลยนะ
หมอสี่แปดหนึ่งค่ะ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งกูพิงหน่อยอันหนึ่ง
ไอ้สองทุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูไปแลกเบอร์ตองก่อน
ขอบคุณครับ
อันหนึ่งอันหนึ่งกูพิงอันหนึ่งอันหนึ่งขออันหนึ่ง
หมอมี ดี เอ็กซ์ บอก
แปดร้อย
อย่าลืมเปลี่ยนถุงมือนะครับ
แปดร้อย
ได้ค่ะ
โอ้โหสาวมาช่วยเมื่อกี้
ช่วยไก่เฮียแล้วต่อยตายเลย
เท่าไหร่วะ
แล้วกูพิงด่ามาทำไมอ่ะเดือดเหรอตอนบอกว่าเป็นที่อะไร
โอ้รับซับเลยเพื่อนรับซับเลย
ไม่ได้ด่าบอกว่ายืนแอคทำเฮียอะไร
เราล้มกี่คนเราล้มกี่คน
แล้วไม่ด่ามาทำไมแล้วไม่ด่ามาทำไมมันเดือดอะไรขนาดนั้นนะ
ด่าอะไรไม่ได้ด่ามันด่าเนี่ยยืนแอคทำเฮียอะไร
โอ้โห
สี่แปดหนึ่งครับ
อะไรฮะเท่าไหร่
แปดร้อยครับ
ล้มล้มสองจานพิงสามใช่ปะ
จานพิงโดนต่อยอ่ะจานพิงโดนลุมสามตัวใช่ไหมพี่
วอแวร์สี่
เกือบต่อยร่วงเลย
ถ้าผมไม่ต่อยจานพิงจานพิงไม่ร่วงหรอกจริง
แป๊บแป๊บนะพี่ชายแป๊บ
แปดร้อยครับสี่แปดหนึ่ง
มุมมันแคบไงมุมมันแคบมันเลือกเป้าหมายไม่ได้ดิ
ไม่แค่ว่าเลขลำบากอ่ะ
มีไข้ไอไอไหมครับ
ยืนแอคอยู่นั่นแหละโดนลุมไม่ช่วย
ผมมีไข้แต่ไม่มีไอครับ
อยู่ที่กำแพง
ถึงจุก
บอกลูกพี่ด้วยครับว่าแปดพันไอ้หนุ่ม
ได้เลย
ขาอู่
ได้เลยหนวด
โอ้โห
เลยเลยหนวดด้วย
เลขสิบสามครับแปดพันล้มไปสี่ตอนเนี้ย
อืมถือว่าต่อให้แล้วเนี่ยขนาดมาไม่ครบ
อ่า
บอกบอกอาตีด้วยนะครับว่าหนึ่งวินแล้ว
อืม
มันไม่ใช่หนึ่งวินเดี๋ยวมันก็เพิ่มเป็นสิบวินแล้ววัน
ไม่เป็นไรกลับมาเลย
เนี้ยวันเนี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออกูต่อย
อย่าไปยืนใกล้อย่าไปยืนใกล้อย่าไปยืนใกล้ติดเชื้อ
โทษโทษโทษ
กูต่อยมึงอ่ะกระเด็นไปตรงฝากระโปรงเลยเมื่อกี้ไอ้โรถ
ไข่ร้อน
โอ้โหเดี๋ยวดีก่อนไอ้นี่ไอ้นี่อยากเข้าแก๊งกัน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 
ใครใคร